I'm walking alone, the streets are empty. The only thing.
เดี๋ยวรอเก็บพวกอุปกรณ์ภายในนี่แหละ แต่ดูจากการเหยียบคลัตช์แล้วเนี่ยน่าจะคลัตช์สูงมาสมควร น่าจะไม่ค่อยถนัดเลยแหละ เสียงอะไรพี่ เธอเหยียบอะไรอ่ะ เอาไปขับไปด้วยพี่ เกิดเหตุสุดวิสัยขึ้นนิดหน่อยครับเอาไปจอดตรงนั้นก็ได้พี่ ตรงนี้เลย เกิดเหตุสุดวิสัยขึ้นนิดนึงครับเมื่อกี้ขับรถหลบกิ่งไม้แล้วไปเบียดกระถาง ไม่ <laughs> เป็นไรลูกผู้ชายกล้าทำกล้ารับครับ เดี๋ยวให้ดูร่องรอยเอาอีกพี่ถ่ายอีกถ่ายอีก ถ่ายอีก อ๋อ นะครับ พวกเราไปลองรถแล้วก็ไปเหยียบกระถางนิดนึงครับ จะพี่แกจะเค็มยางเส้นใหม่ให้เลย พี่เดินหน้าอีกสักหน่อยดิ เดินหน้าอีกสักหน่อย โอ้ยางยังใหม่ๆเสียดายวะ เอกอ๋อ เนี่ย โอ้ เนี่ยไปเบียดขอบกระถางครับ ไม่เป็นไร กล้าทำกล้ารับนะครับ ยาง16 ชั้นอย่างดีก็ยังแตกเนาะ น่าจะเส้นละ 2,000 กว่าบาท
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเนาะ
ใส่นอกใส่ในเลย
ไม่เอาทั้งชุดให้เขาเลยเนาะ
ทั้งชุดเลย
ผ้าพันคอเราก็ไม่ต้องเสียแค่นี้ โอเคครับ เราไปคุยกับเฮียก่อน <laughs> เสียจิ๊บไปไหนวะ <laughs> เสียจิ๊บไปไหนแล้ว มาดูให้หน่อย ไปลองรถมา สวยนะคันนี้ โรบอคอปขับดี เดี๋ยวผมลองดูที่ว่าคลัตช์ที่บอกว่ามันออกตัวยากมันเป็นเพราะอะไร พี่แกนั่งใกล้เกินไปผมว่าเนี่ย โอ้ติดง่ายด้วยนะ โอ้คลัตช์สูงจริงๆดูขาจนลอยขึ้นดู ขามันสูงแล้วทีนี้มันกระโดดเลย ต้องตั้งลงอีกสักหน่อย ต้องเบิ้ลอย่างนี้ นี่ครับ ถอยเข้าซอง เดี๋ยวไปบอกเสี่ยจิ๊บก่อนว่ายางระเบิด ไม่เป็นไรครับ สุดยอดครับลูกผู้ชายกล้าทำกล้ารับ จะไม่รับได้ยังไงเห็นแผลเวอะขนาดนี้ ไปตามหาลูกพี่จิ๊บก่อน ลูกเป๊ะ แต่มันมีลูกค้าแล้วแหละเปลี่ยนยางให้ใหม่ก็จบ ช่วงนี้ก็จะเป็นเงียบๆนะครับเพราะว่าช่างเขาหยุดกินข้าวพักกลางวันกัน นี่แหละตามสเปค คันนี้น่าจะเป็นรถแถว อุตรดิตถ์ภาคเหนือมีแต่ใหญ่อย่างนี้แหละ ภาคเหนือ4 เมตรครับกระบะนะครับรีวิวไปแล้ว เสียจิ๊บไปนอนกลางวันหรือเปล่าวะ กินแล้วครับขอบคุณครับ โอ้มันไม่ใช่แล้วขวดโค้กขวดเป๊ปซี่สไปซ์อ่ะ
ทำสาครับ
โอ้เข้าพรรษาโชคดีแล้วผมว่าจะให้สักกลมหนึ่งไม่ได้เสียแล้ว
ผมไม่เข้านะ
<laughs> ออกก็ได้ หมักไว้เหรอ
เข้าแค่อาทิตย์เดียวก่อนว่า
เมื่อกี้ไปลองรถ ไปเหยียบกระถางยางระเบิดเด้อ
เหรอ
พี่แกจะชดใช้ให้
เหยียบกระถางที่ไหน
ลบกิ่งไม้
ไปหลบกิ่งไม้ไปเบียดกระถางเขา
เหรอ
กระถางอยู่ข้างถนนอ่ะ ยางระเบิดเลยตุ้มเลย
ยางใหม่ด้วย
ยางใหม่ด้วยเส้นหนึ่งเท่าไหร่อ่ะ
2,700
2,700นั่นแหละ
เอ้ยอันนั้นยางธรรมดาป่ะ
ไอไซเมด
คันโรบคอปอ่ะ
โรบคอปนะ
หรือบ่ครับ
เหยียบกระถางที่ไหน
ธรรมดาธรรมดา
โอ้ยมันอยู่มุมโค้งพอดีหักหลบกิ่งไม้เดี๋ยวล้อไปเบียดกระถางอ่ะ
ไปโค้งไหนมา
ไปสุดบ้านหลังของข้าเจ้าใช่ไหมนู่นเลยสุดหลังสุดท้ายที่จัดงานอ่ะ เลยบอกลูกลังเราไปอ่ะ
เหรอแล้วกระถางก็ไปแล้ว
บ้าน
ฮะ
บ้านผู้ใหญ่พูดเหรอ
มันกระถางอยู่ข้างทางไม่ล้มไม่อะไรนะ
อ๋อเข้าไปซอยนี้เหรอ
ไปซอยนี้
อ๋อบ้านผู้ใหญ่พูด บ้านผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่
บ้านผู้ใหญ่เหรอ
บ้านผู้ใหญ่
กระถางอะไรจะมาอยู่ติดถนนขนาดนั้น
นั่นที่ส่วนบุคคล
อ๋อกระถาง
ทางตันแล้ว
ฮะ
ทางตันแค่นั้นเลย
อ๋อ
2,700
แหละเอาไปเอามายิงซะ แล้วก็คิดตังค์พี่เขาซะ นี่เราก็จะเอามายิงยางตรงนี้แหละ ไอเราได้ยินเสียง เอาแล้วลูกพี่เอ้ย
จอมเก็บมา3,000เพราะมียางไหนด้วย
ยางในนั่นแหละ ผมก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไง
ปลายขาด เดี๋ยวแล้วข้างได้
กี่ถ้วยแล้วพี่เปิ้ล
ไม่เดียวครับเนี่ย
ถ้วยเดียว
นั่งคุยกันอยู่เนี่ย
อ๋อ
ไอ้ล้อยางมันเปลี่ยนได้เลยอย่าให้สีข้าง
ไม่โดนไม่โดน โดนมันเป็นต้นไอ้นี้ต้นอ่อนๆน่ะมันไม่โดนต้นด้วยซ้ำอ่ะกระถางเนี่ยมันจะอยู่มุมโค้งพอดี เหมือนเขาเอามาตั้งหลบท่อประปาอะไรสักอย่างอย่างมั้ง
อ๋อถ้าถึงปลามันเอาออก
มันจะอยู่ติดถนนเลยนะ
เหลือแล้ว
ถ้ากระถางแค่นั้นทำไมมันทำยางแตกได้วะ
เฮ้ยคันนี้ออก25ออกแล้ว ก็อย่างนี้แล้วใส่กระจกเล็ก แล้ว อะไรวะกันหมา
นี่เดี๋ยวเราจะเอาคันนี้ไปเป็นเหยื่อคันต่อไป เสียจิ๊บเดี๋ยวจะเอาคันนี้ไปเป็นเหยื่อคันต่อไป คันลูกค้าอุบลเนี่ย <laughs> ที่นี่จะไม่ไปซอยนี้แล้วซอยนู่น <laughs>
อ๋อถนนใหญ่อันตรายวิ่ง
ไปนู่นอ่ะ ไม่ได้ยินเสียงรถอยู่นี่ไงก็เลยอยากจะขับไปลองดู อยู่ตรงบ่อลูกลังเราอ่ะ อยากดูแล้วก็ไปว่าจะวนลงไปหาเขาเอ้า ฮะ
ลงไม่ได้เขาปิด
มันลงฝั่งนี้ไม่ได้เราไปแล้วก็ไปสุดบ้านงานนั่นแหละ
จะทำไมมันปิดแล้ว ปิดทางแล้ว
เขาขึ้นไปฝั่งนู้นนะ อันนี้คือเขาซื้อจากเราแล้วใช่ไหม
ตรงไหน
บ่อลูกลัง
ที่บอกไม่ใช่ที่เขา
อ๋ออันนั้นเราซื้อดินเขา
ที่ของเราก็อยู่ข้างเขา
เราซื้อที่ติดกัน
ซื้อที่ติดกัน
อ๋อเขตเสาไฟนั่นนะ เอาอย่างนี้มันก็โอนน้ำไปโอนน้ำมาได้นี่
ดูแล้วอดเล่นเจ็ตสกีแล้วแม่งขุดลึกลงไปมันตกไม่เยอะจริงน้ำก็ไม่มี
โอเคครับผม เดี๋ยวไปเจอกันนู่นน่ะจะเอานู่นแหละ
เสร็จแล้ว เราวิ่งได้ไหม
ได้ไหม
มีอะไรปะ
มีกระถางไหมทางเนี้ยทางปั๊มน้ำมันเรามีกระถางไหม
ไม่มีไปเนี่ยตรงปั๊มอ่ะ
<laughs>
ไปครับลองขับดู
เดี๋ยวลองไปขับดูไป เดี๋ยวลองขับ
เนี่ยเจ้าของเข้ามาดูเนี่ยรีวิว อันนี้เป็นสดหรือไม่สด
รีวิวสดไม่วิดีโอ
ไม่มีอะไรวะลองได้
ได้ไหม จะลองให้ลูกค้าดูพอดีแหละเขาโทรมาบอกอยู่ ไม้ไม่เกี่ยวหรอกเอาแค่มันลองวิ่งได้
ก็เหลือไอ้
แอร์เย็นไหม
แก้สี
พี่เปิ้ล
เสร็จหมดแล้วเหลือแก้สีก็ได้
ไม่ต้องบอกเฮียนะไม่ต้องบอกเฮียแล้วโดนด่า <laughs> เอาไปยิงเปลี่ยนเลย <laughs> ขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวจะพาไปลอง รถลูกค้าจากเดชอุดมครับอุบลราชธานี ลูกค้าเราเองครับฮีโน่ JO8C ครับกระบะ4 เมตรนะครับ นี่ สวยมากครับ ลงตัวโอ้โหท่อไอเสีย แฝด4ยังแจ่มครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ ติดตามเพจด้วยนะครับเพจ TNT รถดำแต่งสวยแห่งประเทศไทยครับ